พี่น้องถามว่า คนที่นั่งอยู่ข้างๆทีมลูกทุ่งพันข้าวเหนียวนี้ นี่คือพี่ใหญ่อีกท่านหนึ่งครับคุณทัพนันจาก อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับซึ่งลูกทุ่งพันข้าวเหนียวรักและก็เคารพนะครับไปไหนก็คิดถึงกันตลอด วันนี้มาเยี่ยมเยียนน้องนุ่งมาเห็นบอกว่าพี่หนุ่มบอกว่ามาเจอปีนี้ผมเป็นคนอ้อเนาะขึ้นบอก
มันเหลือ82 ขีดมันก็ยังดีอยู่
ฮัลโหล ไม่บัดดังบัดบ่ดังคือพ่อค้าขายแตงโม
เออว่า
พ่อค้าขายแตงโมไปครับน้องนี่ล่ะโฆษณาไป โฆษณาไป ออกจากทางพูนบ้านท่าสะแบงมาของบ้านท่าไข่เพิ่นกับมาเบาขายแตงโมเด้อแตงโมกินตลา แดงจึงคืงหวานกับหวานกินแสบอะไรข้อพนะพอบักบ่ไปบ่มาไม่ผัดบ่ดัง แลนผ่านโรงเรียน แลนผ่านโรงเรียนเพิ่นก็เลยไปเห็นครูพลากำลังสอน นักเรียนเห็ดทาสะพานโค้ง นักเรียนครูพลาเพิ่นเป็นครูผู้หญิง หมอขายแตงโมก็เลยเบาเล่นใส่ไม้ ดังแบบนี้ล่ะเพิ่นก็เลยเบาว่า คู่อย่างมาใหญ่มาเง่าแท้นะไม่ผัดเสียงดังมาเลยครับ
ขา
ไม่เสียงดังคืนมานี่
เรามาดูแข่งเรือครับ
ก็เลยไปแกล้งผู้ใหญ่บ้านแกล้ง
แข่งเรือครับแข่งเรือมาดูแข่งเรือ
ไปปรับเหล้าเสีย
ไม่มีแข่งเรือยาวอำเภอเสลภูมิครับบ้านท่าไข่
5,000 บาท
ย้อนหยัง
แสดง
นั่นนะครับเป็นคู่ผู้หญิงที่บ่ท่านได้ผัว
เบิ่งครับพี่น้องว่าผู้ใดชนะครับผม
เลยเสีย 5,000หลังจาก
ผมแข่งเรือผมเก่งผมเก่งในแข่งเรือครับผม
หมอขายแตงโม นะครับเล่าดีอกดีใจเพราะว่าคู่ผู้นั้นเอาเงินขึ้นไปเล่า5,000กับให้กำไรอีก 5,000เป็น10,000เพราะว่าหลังจากโฆษณาเมื่อนั้นพ่อได้ยินพ่อก็เลยไปขอคู่อภลาขอแต่งงาน300,000
มาจบลงตรงนี้นะคะ
พลาก็เลยขอบคุณเจ้าของขายแตงโมว่าขอบคุณหลายๆที่โฆษณา
จุดเส้นชัยคือตรงนี้นะคะเรานั่งรอตรงจุดเส้นชัย ตรงนี้เหมาะมาก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยรถบักโม่แล้วมาตั้งเทศบาลเสลภูมิเด้อผู้ใดบ่หาได้ผัวให้เพิ่นได้
ว่าหนูก็เป็นเด็กติดยาดมแล้ว
ผลสุดท้ายคุพลาก็เลยได้ผัวเป็นผัว
รุ่น เรือที่เรา
บ้านไหนก็บ่ดัง
วันนี้เราเชียร์
โอ้ย เก่งของเจ้าเป็นขึ้น
เอาไม่คือ
ของไฟ
ข่อย
เครื่องเสียงกับชุดเก่าอยู่นะ มาปีใดก็ได้ เราขึ้นมาเช็คว่าเห็นกับพวกเราจำเราได้
อันเป็นโนนี่โนนี้มามานี่มันเมามามันเป็นคนเสียงคนดังแบบ มันดังแบบยังไงเลยเมื่อรอบทิ้งเหมือนกันเลยนี่อย่ามาชูคนพอออก ปกตินี่พี่น้องบ้านเฮาคันมีผอมาตามโรงเรียนต้องมีการประกอบพิธีสู่ขวัญหมายหีผอนั่นเอง
บายสี
มักแมบ เมาเสียงดังแมบเนาะ
ก็เขาได้กระบายอันนั้นบายอันนั้นด้วย
ทำประกอบพิธีสู่ขวัญ อันบาย
เล่นอูโน่ไหม
ไม่ถ่ายวิดีโอแม่จะเอาลง
จังสิเมาสู่ฟังมันน้องนะ
เฮ้ยลูกของแม่พระอันแม่รถโมนะแม่
ไม่ห่อนค่ะวะอีหน่อย
หนูลืมเอาพัดมา
เดี๋ยวไปเอาลงมา
หัวเนาะ
หนูมีแต่อันเนี้ย
ใบนั่นก่อน
อันน้ำเปล่าจะขวด3-4 ขวด
เขาบอกแล้ว
ว่ามันของมองใบนี่ไหม
บอ
ไม่ต้องเสียบายเล่าบายเล่า
เป็นตัวแล้วเป็นไรสดตัวอย่างไรบ้านข่อยพอเมียข่อยก็เบิ่งคือกัน
เอาแล้วครับเจ้าแม่
อันน้ำแดงแซงแก้วนะบอกแก้วละ30 บาท
20 บาท
เทพนรสิงห์เชิญครับ
ครับช่วงนี้รอเวลา ไหวเรือมานะครับ ขอแจมร้องเพลง
เขาบอกว่าณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา
ขอบคุณท่านนายกเทศบาลเสลภูมิ
โอ้โห
พงษ์ใจนันท์ ขอบคุณท่านรองนายกพรสวรรค์เสรีรัตน์กูล ขอบคุณท่านรองนายกนันทวันอิสระ
อ๋อ